ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BOXBIT Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว Samsung A5 2017 ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็ผ่านมาหลายปีแล้ว ก็ยังมีคนใช้งานอยู่นะ เพราะว่าที่ผมไปเดินพวกรถไฟฟ้า เดินตลาดก็ยังเห็นมีคนใช้ตัวนี้อยู่ ผมก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะในปีนี้มันจะไหวจริงไหม และทำไมถึงยังใช้กันอยู่ ผมก็เลยได้เครื่องมาเป็นมือสองนะครับ แต่ว่าผมไม่ขอไม่ระบุราคานะ ก็ต้องลองไปค้นหาเอาเอง ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมามือหนึ่งราคา 14,000 บาท ก็ปีนี้ก็ผ่านมา 4 ปีแล้ว ผมว่ามันค่อนข้างอายุเยอะแล้วพอสมควร โดยสเปคคร่าวๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหน้าจอ 5.2 นิ้ว ความละเอียด Full HD Panel เป็น Super AMOLED ซึ่งสีจอเนี่ย ผมบอกเลยว่าสวยมากๆ ตัวแรมนะครับ ตัวนี้ให้มา3 กิก ตัวรอมให้มา 32 กิกะไบต์ CPU นะครับเป็นของ Exynos 7880 เปิดตัวมาที่ Android เวอร์ชัน6 นะครับ ตอนนี้ก็ไปสุดได้แค่เวอร์ชันแค่ 9 เท่านั้น ยังไม่ใช่เป็น One UI ส่วนแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มีแค่ 3,000 มิลลิแอมป์ถามว่าที่ผมใช้งานมาเนี่ย ได้ลองใช้งานมาประมาณ 2 วันเนี่ย ผมว่าแบตมันค่อนข้างที่จะหมดไวเลย เพราะว่ามันน่าจะเป็นด้วยอายุมันด้วย เพราะว่าแบตเพิ่งจะเปลี่ยนมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเอง ตัวพวกแผงวงจรยิ่งอายุมากมันก็ยิ่งกินไฟมาก เพราะว่าผมใช้มาเนี่ย อยู่ได้ใช้งานทั่วไปนะ ผมว่าประมาณเกือบๆช่วงบ่าย แค่ช่วงบ่ายครับ ตั้งแต่เช้ามาเลย8โมงยันบ่ายก็อยู่ได้แค่นั้น เพราะว่ามันค่อนข้างซดแบตเลยทีเดียว กล้องนะครับ กล้องตัวนี้ความละเอียดกล้องหน้าของมันเป็นอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล ส่วนความละเอียดกล้องหลังอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลเท่ากัน คุณภาพของกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าผมว่าเก็บรายละเอียด detail ได้ดีนะ พวกขนตาตาเนี่ยผมว่าคมมากเลย แล้วก็สีผิวเนี่ย ผมว่ามันทำผิวได้สวยมากเลยตัวหนึ่ง เนี่ยในปีนั้นนะผมว่าสีผิวทำได้ดีนะ กล้องหน้าก็โอเคด้วย แต่ถ้าเกิดเทียบกับมือถือในยุคของปีนี้ ไปไกลกว่ามาก <laughs> ส่วนอันนี้เป็นวิดีโอกล้องหน้านะครับ วิดีโอกล้องหน้าเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเนียนตาในเรื่องผิวนะ แต่ว่าการกันสั่นอะไรพวกนี้มันไม่ได้ช่วยกันสั่นอะไรเลย มันสั่นไหวมากๆ การย้อนแสงเนี่ยค่อนข้าง มืดเลยทีเดียว กล้องมันพยายามจะจับ detect หน้าอยู่ตลอดครับ แต่ว่า บางทีมันหาไม่เจอ มันก็เลยกลายเป็นมุมมืด ถ้าเกิดถ่ายที่แสงสว่างเนี่ย ผมว่าสว่างแบบชัดมากเลย ตาขนตา ริ้วรอยต่างๆเนี่ยเห็นชัดเลย กล้องหลังเป็นความละเอียด 16 ล้านพิกเซลเท่ากัน แต่ว่าการถ่ายในที่แสงมากอย่างช่วงกลางวันแดด จ้าๆเนี่ย มันค่อนข้างมืดนะ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า มันพยายามทำเก็บ HDR มาด้วย ก็เลยทำให้พื้นผิวที่เราเห็นอยู่ข้างล่างเนี่ยมันมืดลง หรือว่ามันเป็นอย่างนี้ของตัวกล้องมันอยู่แล้ว HDR ขึ้นเก็บมาได้เยอะเลย แต่ว่าทำให้ภาพส่วนล่างเนี่ยมืดไปด้วย ต้นไม้ ผมโฟกัสที่ดอกไม้เนี่ย การเบลอหลังเนี่ยก็โอเคนะระดับหนึ่ง เห็นไหมครับว่าความละเอียดของภาพเนี่ย คือ พวกต้นไม้เนี่ย ดอกไม้นี่ โอ้โห คมมากๆเลย ผมว่าคมใช้ได้เลยอะ แต่ถ้าจะถามเรื่องการโฟกัสเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างจะไหวไปนิดนึง คือเราพยายามถ่ายให้นิ่งที่สุดใช่ไหม แล้วเราแบบพอกดชัตเตอร์ปุ๊บแบบมันจะมีจังหวะที่มือเราขยับอะไปกดปุ๊บ มันจะทำให้ภาพไหว ซึ่งตัวเนี้ยมันจะไม่มีการกันสั่นเนี่ยมันทำงานในขณะที่เรากดชัตเตอร์ ซึ่งตัวนี้มันไม่มี ทำให้บางทีเวลาเรากดภาพเนี่ยมันเกิดอาการไหว เนี่ยครับ ใยต้นไม้ โอ้โห แบบคมมากเลย แต่ว่า ด้วยเรื่องของ ไฮไลท์ shadow เนี่ยเก็บได้ดี แต่ว่าส่วนของไฮไลท์เนี่ยค่อนข้างจะโอเวอร์เลย คือมองไม่เห็นเลย สว่างโจ๊ะก็คือสว่างมากๆ วิดีโอในที่ แสงไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็จะ ประมาณนี้ มันก็จะเก็บได้ค่อนข้างโอเคนะ ในที่มืดก็เก็บได้ดีอยู่ แต่ว่าข้อเสียหลักๆใหญ่ๆเลยก็คือเรื่องการกันสั่น การกันสั่นเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีเลย แสงสีต่างๆ ผมว่าเก็บมาได้สดอิ่มใช้ได้เลย เทียบกับในตัวของ A5 ของปีนี้นะ ซีรีส์ A5 ปีนี้ก็จะเป็น A52s ก็พัฒนาไปไกลมากๆ พอๆกับเรือธงของปี 2017 เลย ในส่วนของกล้องหลังนะครับ เป็นรูปภาพ อันนี้ ผมว่ามันมีความไหวนิดนึงนะ ภาพเนี่ย มันจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ มันจะมีความแบบสั่นอยู่นิดๆ อันนี้คือการเก็บในที่แสงน้อยนะครับ ได้ไปกินแล้วลองถ่ายดูแล้วก็ผมว่ามันค่อนข้างเก็บสีได้อิ่มมากๆเลยนะ พวกสีอาหารเนี่ย ผมว่าสวยเนี่ย คมกริบเลย ถ้าเกิดมือเรานิ่งอ่ะ แล้วจังหวะกดมันพอดีมันก็จะคมมาก เนี่ยข้าวโพด สีเหลืองแบบอิ่มตามากๆ อย่างเนื้อสีของถาดสีของเนื้อสีของซอสที่อยู่ข้างบนเนี่ยครับ มันค่อนข้างจะอิ่มเลย เมื่อเทียบกับค่าตัวในปีของ 2017 ผมว่าดีเลยนะ รูปนี้เนี่ย ผมว่าสีมัน white balance น่ะมันค่อนข้างจะผิดพลาดนิดนึงนะ เพราะว่าด้วยตาที่ผมเห็นคราวนั้นน่ะ white balance มันเหลืองกว่านี้ แต่นี่มันเกลี่ยออกมาซะเป็นแบบขาวไปหน่อยทำให้เนื้อมันดูซีดไปหน่อยนึง แต่เรื่องของความคมเนี่ยโอ้โห ผมบอกได้เลยว่าคมมากๆ เห็นยันเม็ดเลยอะเนื้อหนังโอ้โหเม็ดครบ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของเรื่องเสียง เดี๋ยวผมจะ test เสียงให้ฟังว่า ถ้ามาฟังเพลงอะไรพวกนี้มันจะโอเคไหม
World of silver, no more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out.
โอเค อย่างในเรื่องเสียงเนี่ยที่ได้ทดสอบกันไปผมว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างดังแล้วก็มิติเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าเนื้อหา detail ของเสียงเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็ครบอยู่ แต่ในเรื่องของเสียงเบสที่เห็นจะเป็นการแบบวางแนบกับพื้น ซึ่งมันจะมีแอบมีเบสมานิดนึง แต่ถ้าเกิดยกเนี่ยจะไม่ค่อยมีเสียงเบสมากเท่าไหร่ ก็โดยรวมของเสียงเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ต่อไปนะครับเป็นดูในส่วนของเกมนะครับ เกมที่ผมจะทดสอบเนี่ยก็คือเกม Bang Dream ซึ่งในเกมเนี้ย Bang Dream เนี่ยมันเป็นเกมเพลงที่เราจะกดตามทำนองของเพลงนะครับ แต่ว่าที่ผมทดสอบมาเนี้ยก็คือจะทดสอบการทัชสกรีนว่าในเกมเนี้ยเวลาเราเล่นอ่ะเราจะมีอาการหน่วงไหม จะมีอาการทัชตรงแต่ว่ามันไม่ไปบ้างหรือเปล่า จะทดสอบความเร็วของ CPU ว่ามันจะไหวไหมนะครับ
かすみ、よーし、盛り上がっていこう。一緒に飛んでみる？うん。せーの、かすみ乗ってるね。ドラムの音、いい感じだね。答えもかっこいいよ。
私を動かすのはこの居場所。少しずつ開ける空に
答え。
描いたこと
さあや、私のこと後ろから見ててね。
ドラムの音、
いい感じだね。答えもかっこいいよ。
涙の線の震えた気持ちがハート二十歳の僕を別に何の
かすみちゃん、私たち
私
この調子でいこう。
なる時世界でたった一つの想いを抱きしめよう。
อันนี้การทดสอบเกมก็จะพอแค่นี้นะครับ ก็ ผมว่านะ บางทีผมกดไปโดนอะแต่ว่าการอ่านของทัชสกรีนอะมันยังไม่ค่อยทันด้วยเนื่องด้วยจาก CPU ที่มันค่อนข้างจะเก่าแล้วเกมที่มันค่อนข้างจะกินสเปคนิดนึง แต่ก็ยังไม่เทียบเท่าของ Genshin หรือว่าโปเกมอนนะครับ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยจะเสถียรสักเท่าไหร่ เพราะบางจังหวะอย่างที่การกดที่ผมเมื่อกี้มันจะมีจังหวะที่ ปุ่มมันเลื่อนมา แต่ว่า เรากดไปแล้วอ่ะมันจะ delay ประมาณนิดนึงเพื่อที่จะติดปุ่ม มันจะทำให้เกมอย่างเงี้ยเรากดไม่ได้ เราจะทำให้คะแนนเราเสียแล้วก็พลาดไปนะครับ สรุปนะครับก็ตัวนี้ ถามว่าน่าเล่นไหมในปี 2021 โดยรวมและเทียบจากสเปคในหลาย ๆ ตัวของมือสองนะครับ ผมว่ามันค่อนข้างจะมีตัวเลือกอื่นที่น่าสนใจมากกว่านี้นะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบเรือธงของปี 2017 ซะทีเดียว เพราะฉะนั้นจะมีเรือธงของปี 17 ที่ราคา ต่ำกว่า 5,000 บาทก็มี ซึ่งต้องลองหาดูนะครับว่า มันจะ ถูกใจกับคุณไหม อย่างไรแล้วตาม วันนี้ผมช่อง BOXBIT Channel ก็ขอจบการรีวิว A5 2017 ไปเพียงเท่านี้ก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ